หากเราต้องจากกัน จากกันด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่มีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไป หาจะไปทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะ วอล์กกลับมาแล้ว เย้เปิดมาด้วยกันอุ้ย มันกระชากปลั๊กเมื่อกี้ขอโทษที อ่ะเปิดมาด้วยเพลงสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับทุกคนถือว่าไม่ได้เจอกันนานสำหรับการถ่าย vlog เนาะเออวันนี้ก็กลับมาแล้วทุกคนก็จะลงเป็นแบบว่าสลับกันไปเรื่อยเนาะแบบคอนเทนต์บ้าง vlog บ้างแล้วทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันโอเควันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมอ่ะถือเป็นวันหยุดเนาะแล้วก็มาใช้ชีวิตในวันอาทิตย์นี้กันว่าผมจะใช้อะไรบ้างความจริงก็ไม่มีอะไรทำเลยนะทุกคนจริงๆไม่มีอะไรทำเลยจริงๆนะโอเคเดี๋ยววันนี้จะเปิดคลิปด้วยการพาไปซื้อตำไม่ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรตำมะขามเออกินตำมะขามที่ตลาดไม่ได้กินตำมะขามนานนะครับทุกคนอยากกินตำตำอ่ะเด็กอีสานมันแบบว่าวันเสาร์อาทิตย์เข้าเที่ยงมันต้องมีตำอะไรสักอย่างกินนะครับทุกคนเออเดี๋ยวจะพาเดินไปตลาดแล้วกันอ่านี่ระหว่างนี้ก็อองตองก็ตัดคลิปอยู่
อุ้ยวอกเหรอ
เฮ้ยไม่ได้เห็นภาพนี้นานอ่ะ
ไม่เห็นภาพนี้นานแล้วว่า
โอเคนะครับผมขงจื๊อก็ไปแจมกับอองตองเสมอนะครับในรายการแอลแซงเบเกอรี่นะใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปติดตามดูกันได้นะครับผมที่ช่องอองตองนะโอเคอองตองกินข้าวยัง
ไม่ได้กินเลย
มีแบบว่าเมนูที่แบบน่าสนใจไหม
มีเลยจะไปกินอะไรอะ
ไม่รู้ว่าหิวแล้วอะแต่อยากจะกินตำมะขาม
ตำมะขามคืออะไร
ไม่เคยกินหรอตำมะขามตำกล้วยอะ
แล้วตำกล้วยคืออะไรเอากล้วย
กล้วยดิบ
ไปตำ
ใช่เคยกินกล้วยที่กินกับเมี่ยงไหม
ไม่เคย
จริงเหรอกล้วยที่ดิบที่มันยังไม่สุกนะมันจะมีรสฝาดรสเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอามาตำเหมือนส้มตำแล้วก็มะขามด้วยมะขามก็จะมี
แล้วจะไปหาซื้อจากไหน
นี่ไง
อ๋อหน้าตลาดมีเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะไปลองถามดูว่าจะมีเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปเอาตังค์สดก่อนนะทุกคนตังค์สดอยู่ข้างบนใช้ชีวิตด้วยกันไปจริงๆเพราะว่าผมไม่รู้ไม่มีแผนอะไรเลยวันนี้โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน ด้วยความที่อากาศมันร้อนนะทุกคนเออใส่เสื้อใส่อะไรใส่หมวกป้องกันไว้ถึงแม้จะแป๊บเดียวก็ตามแต่เราก็ต้องใส่ โก้โอเคร้านจะเปิดหรือยังก็ไม่รู้นะทุกคนผมก็ไม่เคยซื้อนะปกติแล้วจะเป็นการสั่งมากินอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้รู้สึกว่าอยากจะอุ๊ย คุณดูดิ ครั้งที่สองของวัน แล้วจะมีอีกไหมคอยดูนะเปิดแล้วนะครับทุกคน อืมอย่างใกล้เลยสวัสดีครับมีตำกล้วยไหมครับเอาตำกล้วย ไม่ได้กินอย่างนานนะครับทุกคน ช่องขงจื๊อครับใน YouTube ครับ โอ้ยขอบคุณครับเป็นไงมาซื้อตำกล้วยได้แฟนคลับเพิ่มมีหนึ่งคน
เนี่ยผมเคยดูนะ
โอ้ยขอบคุณ
ใช่ไหมที่ไปต่างประเทศป่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับ
รู้สึกว่าไปลองกัญชาที่อัมสเตอร์ดัมป่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับ
เคยดูอยู่ผม
โอ้โหพี่ดีใจมากเลยอะไม่คิดว่าจะจะเจอ โอ้ยขอบคุณครับอ่ะเรียบร้อยครับผมอันนี้เป็นเพจขอบคุณครับ โอเคครับทุกคนได้แล้วตำกล้วยเป้าหมายของวันนี้ถือว่าสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างแต่ว่าเดินสะดุดบ่อยหน่อยไม่เป็นไร <laughs> เปิดมาด้วยกันอุ้ย อุ้ย เอาจริงผมคิดถึงคนดูมากจริงนะถ้าทุกคนคิดถึงกันก็คอมเมนต์บอกได้นะถ้าคิดถึงผมเหมือนกันนะนะ <laughs> โอเคเรามาชิมตำกล้วยกันโอเคน่ารักมากเลยอะถ้าใครเคยดูคลิปผมอะไรอย่างงี้ก็ทักทายกับผมอย่างงี้ก็ได้นะทุกคนผมรู้สึกดีใจมากเลยนะ จริงๆนะ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน
ขอซื้อของมาแล้วดูดิน่ารักไหม
ว้าวสติกเกอร์วิเราไม่เคยมีสติกเกอร์นี้เลยนะเอาจริงอะ
ใช่เราไม่เคยมีสติกเกอร์แบบนี้เลย
อุ้ยอันนี้คือเราสั่งมาทำไมแจ๊กกะแล้วบอกคนดูหน่อย
แต่ว่าน่ารักกำลังดี เราสั่งมาเราจะแถมให้สำหรับคนที่ซื้อของเราแต่ว่าเราจะไปประเดิมที่งานแรกก็คือ Ohana Meeting
อ่าอันนี้เป็นโลโก้ของขงจื๊อ
อ่ะ
Store นะครับผมอันนี้เป็นโลโก้ของช่องขงจื๊อวิน่ารักซ่าอยากได้ไหมอยากได้ไหมอยากได้ไหมขอให้ทุกคนอยากได้แล้วกันนะอองตองทำไมไม่เปิดแอร์ฮะ
ก็อยู่คนเดียวก็เลยไม่อยากเปิด
อยู่คนเดียวเมื่อตอนกลางวันเหรออยู่คนเดียวเมื่อตอนกลางวันจะไม่หันมาตดให้ดมกูคอมพีทว่าอองตองเขามีตำกล้วยว่ะ
จริงเหรอมันดูแปลกประหลาดมากเลยอะมึง
ใช่ มันไม่แปลกประหลาดมันคือปกติ
กูไม่เคยกินมาก่อนจริง
ก็ต้องมีคนที่เคยกินและไม่เคยกินแหละ
ๆโย่
ปลาร้าโดนมือ
ไม่โดนแต่ว่ากลิ่นกระจายแน่คอยดูโย่
อือหือ
อะไรอะ
ปลาร้าแรงมาก
แอร์
เปรี้ยวมากใช่ไหม
อืม
บอกแล้วว่าแอร์มันเปรี้ยวค่ะเนี่ยถามคอมเมนต์ดิจะทำยังไงดีแบบแอร์มันเปรี้ยวอย่างเงี้ย
เออ
เวลาเปิดมาทีจริงๆห้องไม่เหม็นนะพอเปิดแอร์ปุ๊บเปรี้ยวเลยกลิ่นแบบแหลมมาเลยอ่ะ
ใช่ เออกลิ่นเปรี้ยวมาก
ไม่รู้มันเหม็นเพราะอะไรเพราะว่าแอร์เราก็ล้างแล้ว
ตำบักกล้วย
อยากจะเล่นด้วยอยากจะสัมผัสเออ
อุ้ย หยอกหยอกกันหนอหยอกกันหนอเอาแล้วคู่จริงหรือคู่จริงคู่จริงหรือคู่จริง
อยากจะ
เอาทองแม่งหน้าตกที่ไปเลย
คู่จริงหรือคู่จริง
เมื่อไหร่กูจะได้กินตำกล้วยเนี่ย
หิวเหรอ
อยากจะกินตำกล้วยไม่ได้หิวอยากจะกินตำกล้วยไม่รู้พูดกี่รอบแล้วจะกินตำกล้วย
ไม่เคยกินเลยรสชาติเป็นไง
จักรเหลนก็ไม่เคยกินเหรอ บ้าทำไมพวกเธอไม่เคยกินตำกล้วยกัน
ก็มันไม่น่ากิน
อย่ามาพูดว่ามันไม่น่ากินไอ้เหี้ย
มันดูไม่น่ากินจริง
แล้วเกี่ยวเหี้ยอะไรกูจะกินอ่ะไม่ใช่เรื่องของมึงมึงไม่ต้องยุ่งกับกูกูจะกินตำกล้วยของกูต่างคนต่างใช้ชีวิตคนชอบกินตำกล้วยก็มีหัวใจชอบกินตำกล้วยกดหนึ่ง
ๆแต่ว่าคนละรอยก็ยืนถือ
น้ำลายไหลโอเคข้าวปลาไม่กินเอาเผ็ดๆเข้าท้องก่อนเลยนะครับทุกคนโอเคตำกล้วยตามตัวหนึ่ง อร่อย
ใจดีวะ
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ซัดกล้วยเสร็จแล้วตอนนี้ไอเจมกับอองตองจะไปกินข้าวผมก็เลยติดรถไปกินด้วยมันไม่อิ่มมันไม่อิ่มกินร้านไหนเนี่ย
น้ำเลยน้ำ
ทั้งรูปทั้งร่างไม่ดีอย่าบลูสลีฉันเลย
โอเคทุกคนถึงร้านริมน้ำแล้วครับ
เจมี่กินอะไร
เอาเกาเหลาข้าวเปล่าครับ
เอากะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ
เอาไก่ทอดกระเทียมครับเอ้ยหมูครับเฮ้ยอองตองได้แล้ว
ไม่แล้ว
ต้องสั่งอะไรวันนี้
กะเพราไก่ไข่ดาว
โอ้โหแบบคลาสสิก
เมนูบาสิกมากๆอร่อยเพราะเขามีน้ำซุปให้ด้วย
แต่ว่าอร่อยแน่นอนสำหรับร้านนี้ นี่ไงไม่มีทางติดคอ
เกาเหลาข้าวเปล่า
ยังไม่ได้ถามจะถามว่าใส่พริกกี่ช้อน
พริกหมดอ่ะ
ขอเพิ่มไอเจมกินเกาเหลาข้าวเปล่าหมูถั่วงอกน้ำซุป
คั่วหมดแล้วครับ
เปิดดูเลย
หมดทุกอันเลย
วันนี้ก็ไม่ต้องกินเผ็ดไง
ไม่พริกผงก็ได้แต่ชอบกินพริกเผาไงมันหอมดี
ชอบหอมหอมไม่กินน้ำหอมอ่ะ
เออ ชอบหอมๆก็ใส่ผักขนุ่มดิ
เออ
โอเคโอเคยอมยอมยอม
ชอบหอมหอมมาใส่พริกบ้าบด โอ้ขอบคุณครัชหมูทอดกระเทียม
ทำไมของเพื่อนหรือของคนอื่นต้องน่ากินกว่าเราเสมอวะ
เสมอ วันนี้ไม่ใช่พิเศษนะธรรมดาเนี่ยได้เยอะมากเลย
ทำไมหมูกระเทียมต้องคู่กับซอสพริก
มันเคยคู่กับนมข้นแล้วมันหวานไป
มันไม่ใช่ของคาวไง
ใช่ใช่ใส่นมข้นมันจะเป็นโรตีซะ <laughs> เลยใส่ซอสพริก วันนี้ผมกินข้าวเสร็จก็กะว่าจะไปซักผ้าแต่ผมมารู้สึกตัวอีกทีมันเป็นวันอาทิตย์ไม่รู้ว่าคนที่ร้านซักผ้าจะเยอะเปล่าแต่พวกนายก็จะไปซักใช่ปะ
ตอนคืน
เราไปลองคืน
มันคือวันปกติของพวกเราเลยกินข้าวตื่นมาเจอหน้ากันถามกันว่าทำอะไรกินข้าวไหมไปกินด้วยนู่นนั่นแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดก็จะเป็นงี้จริงๆนะซักผ้าเก็บนั่นทำนี่ให้มันเป็นวันหยุดจริงๆอ่ะ
เราก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปเลย
ใช่เหมือนทุกคนแหละทุกคนก็จะทำแบบนี้ในวันหยุดเหมือนกัน
โอเคครับทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วมาเตรียมเสื้อผ้าเพื่อเอาไปซักโคตรเยอะเอาจริงแล้วผมซักผ้าประมาณสองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์หนึ่งครั้งแล้วแม่งจะเสื้อผ้าแบบเยอะมากทุกคนแต่มันก็ประหยัดเวลาเอาแบบเยอะๆแล้วก็ซักทีเดียวโอเคเก็บผ้าไปซัก โอเคทุกคนเสื้อผ้าที่ผมจะไปซักวันนี้หนึ่งกระเป๋าถือหนึ่งกระเป๋าเป้ ยังอิ่มข้าวอยู่เลยไปซักผ้า
ไม่มีที่ท่าว่าเธอจะเขินวันนี้ที่เดินไปหอมแก้มไม่อายยืนไม่ยิ้มไม่แย้มทุกที่หอมแก้มจะเขินจะตายดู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 
เฮ้ยผมมีตัวช่วยครับทุกคนจักรแล้
ช่วยเหรอ
จักรแล้จะเป็นคนขนไปช่วย
เมื่อกี้นึกว่าจะเตรียมตัวไป meeting แล้วนะ
เดี๋ยวต้องไปลุ้นอีกนะเนี่ยคนดูทุกคน
เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์
ใช่ ถ้าเป็นสมัยมหาลัยจะเป็นตะกร้าผ้าบีบแต่ถ้าใครแบบไม่มีแฟนอะไรเงี้ยเข้าใจปะ มันเป็น feeling แบบว่าคนไม่มีแฟนจะต้องซักผ้าเองแล้วตะกร้าผ้ามันจะบีบแต่เองมันจะอายคน Ready
Go
เฮ้ยเจมส์ซูม
บ๊ายบายอุ้ยเหมือนอันนี้เลย เรากำลังจะไปออกทริปกันค่ะทุกคนเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนครนายกกัน
มาบอกว่าผมไม่หล่อไม่รวยไม่เข้าตา ไม่เด่นไม่ดังไม่ควรคู่อำพัดลาภา
โอเคทุกคนเนื่องจากว่าถังใหญ่มันเต็มหมดแล้วเราก็เลยจะยัดถังกลางให้เต็มก่อนแล้วก็เอาที่เหลือไปยัดถังเล็กอ่าก็จะมีค่าเท่ากันกับยัดถังใหญ่
ใช่
ถือว่าโชคดีนะที่แบบว่ายังเหลืออยู่อะ
ใช่
แค่บอกไม่ชอบกันก็ไม่เห็นจะเป็นไร ทำไมต้องอธิบายให้มันเป็นเรื่องใหญ่ คนอ่อนต่อโลกอย่างผมบางทีรับไม่ได้ ก็คำมัน
เราจะไปไหนกันต่อ
โอเคเอาผ้าซักแล้วมันใช้เวลา ยี่สิบห้านาทีเราก็จะไปร้านกาแฟใกล้นี่ไปซื้อกาแฟกินก่อนสักแก้วสองแก้ว
โอเค go ถึงร้านกาแฟแล้วนะคะเดี๋ยวจะเป็น feel นักท่องเที่ยว
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้พาทุกคนมาที่ร้านกาแฟค่ะสวัสดีสวัสดี
ตอนนี้เริ่มไม่อยากกินกาแฟแล้วเริ่มอยากหวานๆแล้วสักแก้ว
อิตาเลียนโซดาไป
กูจะกินนมชมพู
อุ้ยไม่เคยเห็นกินเลยนะ
หรือจะโอริโอนมชมพูดีวะ
ได้เหรอ
ไม่รู้ เออถ้าผมจะสั่งเป็นนมชมพูปั่นใส่โอริโอได้ไหม ไม่น่าได้ เอานมชมพูเฉยๆก็ได้
สั่งยากเกิน
จบเลยสั่งยากเกินนมชมพูเย็นครับผม
สตรอเบอรี่โซดาเย็น
ไม่รู้ว่าไม่ได้กินมานานกี่ปีแล้วเนี่ยนมชมพู
หวานหวาน เป็นไงเป็นรสชาติที่จำได้ไหม
หวานรับไม่ไหวเลย
คนก่อนคนก่อน กินแล้ว
ไม่ได้ให้เป่าเขาให้กินไปเรื่อยๆจิบๆมันไม่จำเป็นต้องผสมกันทั้งหมดอย่างเดียวแล้วทีเนี้ยพอโซดาข้างบนหมดเขาเติมโซดาได้เรื่อย
ๆจริงป่ะเนี่ยอันนี้คือ
จริงก็ไม่ใช่ให้เป่าแล้วก็ผสมกันกินอย่างเดียวเอาถ้าไม่เชื่อให้คนดูเหมือนบอกจริง
วิธีการกินอิตาเลียนโซดาที่ถูกต้องคือแบบ
จริงมันคือจิบไปนิดๆจิบไปเรื่อยๆพอโซดาหมดมันเติมโซดาได้
อันนี้คือความรู้ใหม่เลยนะถ้าพูดจริงอ่ะ
จริง
แต่หน้าตาจริงจังมากเลยนะ
จริงมั้ยน่าคนดูเนาะ ดูนะหลังจากที่เราซักว่างทั้งหมด
ดูดิ ดูโล่งหมดเลยแต่ว่ามันเป็นติดตรงไหนติดบักอยู่ตรงช่องอบ
เออ
หมุนทุกตู้ต้องรอนะคะจังหวะนี้
แต่ไม่นานไม่นานดูแลเวลาแล้วห้านาทีสามนาทีอย่างเงี้ย
รอได้รอได้รอได้
สามสิบนาทีทำอะไรรอ
นั่งรอ
เราต้องรีบยัดรีบเอาไปใส่ที่ออฟฟิศเพราะเดี๋ยวมันจะเออมันจะยัดถาวร
ปิดซิปได้ไหม
ได้แค่นี้แบบปิดๆ
ไป go
แต่ต้องไปส่งของอีก
ใช่
ขงจื๊อสโตร์เสื้อเทพจับขงจื๊อสโตร์สั่งได้นะครับ
งาว งาว
เออ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไปนี่ก่อนลงของก่อน
วันแห่งการทำงาน
แทนที่วันอาทิตย์จะเป็นวันพักผ่อนเสื้อเทพจับจากขงจื๊อสโตร์และแก้วเยติเก็บความเย็นได้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงพร้อมที่จะส่งถึงมือท่านที่สั่งแล้ว มา
เตรียมรับพัสดุกันได้เลยนะคะ
ทำกันเองหมดเลยนะพวกเราเนี่ยลงมือเองจริงพนักงานไม่ได้มีอะไรนะทุกคนพวกเราก็ทำกันเองหมดทุกอย่างนี่แหละ เดี๋ยวบอ
เค โกโก้
แค่อยากจะถามเธอหน่อย ถามใจ เธอหน่อย จะลืมผู้ชายคนนี้ได้หรือไร อ้อมกอดที่ยังคุ้นเคยอยู่
ไปแล้วไปแล้วทันไหมทันรอบนี้ไหมไงบ้าง
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันเหรอ
ใช่เป็นรอบพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็รอบแรก
โอเคก็ถือว่าเรามาในแบบว่ารอบของวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
อ่าไปพับผ้าต่อ
ภารกิจเยอะจัดวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ไม่ใช่วันหยุดนะคะวันอาทิตย์วันของการทำงาน ถึงเวลาแห่งการทำงานอีกแล้ว
จบไม่สิ้นนะครับทุกคนนี่คือวันหยุดของจริงหรือของปลอมก็ไม่รู้คิดว่าน่าจะเป็นของปลอม
มา
เสื้อผ้าอีกกองมาหือมา
โอ้โหผ้าภูเขาเลย
โอเคให้แหลนช่วยเอาเสื้อใส่ไม้แขวนแล้วก็พวกกางเกงในหรืออะไรเงี้ยผมจะพับเอง
เริ่ม
ทุกคนดูก็เอียงจอเอาเด้อถ้าอยากดูชัดๆก็เอียงจอเอาเด้อผมพยายามที่สุดแล้วที่จะตั้งให้มันตรง
เสื้อผ้าเยอะเหมือนกันไหม
เยอะดิถ้างั้นมันจะได้แบบว่าดองได้ขนาดนี้เหรอ
มันใส่จนหมดตู้ทุกคนจนหมดกางเกงในสมมติกางเกงในมียี่สิบตัวหมดแล้วถึงจะไปซักจริง
ๆแต่มันก็ประหยัดเวลาดีไง
ทีเดียว
ใช่โอเคพับผ้าก่อน
เอวหวานดี เรียบร้อย
นี่ทุกคนเสื้อผ้าทั้งหมดที่ผมมีแต่ถ้าใครอยากให้แบบว่ารีวิวเสื้อผ้าทั้งหมดที่มีได้นะถ้าแบบคอมเมนต์มาเยอะๆก็จะจัดให้จะเอาให้ดูทีละตัวเลยเดี๋ยวว่าชีวิตผมมันมีอะไรบ้างรีวิวแบบรองเท้าทุกคู่เสื้อทุกตัวกางเกงทุกตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขาเป็นระเบียบนะทุกคนดูดิเสื้อผ้าพับกางเกงในพับทุกตัวนะ
นี่กางเกงในที่แบบว่าพูดว่ามันเยอะมันก็เยอะจริงอะเอามารีวิวนี่ดีกว่าอันนี้ซื้อรองเท้ามาเพิ่มคู่นี้
unbox คู่นั้นก่อนเลยคู่นั้นอ่ะเออคู่นั้นเราเพิ่งซื้อมาใหม่
คู่นี้ก็ซื้อมาเพิ่งได้ใส่ถ่ายงานรอบนั้นอะ
ใช่
รอบเดียวเอง
อันนี้ก็คือใหม่มาก
แล้วก็เอามาลองเปลี่ยนสี
อุ้ย
สีเชือก
คิ้วนะ
พอเปลี่ยนไปแล้วข้างหนึ่งก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นใส่แบบนี้ไปก่อนดีกว่าค่อยเปลี่ยนสองข้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็สวยอยู่
มันก็เป็นสไตล์นะ
ใช่
ดูคู่ล่าสุดดีกว่า
คู่ล่าสุดคือคู่นี้ครัช
โอ้แล้วตามาตีนเบียว
ความจริงคือไม่ใช่เป็นคนรวยคนอะไรนะทุกคนมือสอง
มือสอง
ใช่ซื้อมือสองมาตลอด
แต่เขาขัดให้มันเงา
ใช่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 นี่ก็ไปใส่ออกงานได้
โอเคนะมันเท่แน่นี่มันแต่งตัวดีๆนะ
ทำไมอ่ะ
เอาหมายถึงว่าแต่งตัวดีๆมันก็จะดูดีไง
อ๋อกูได้ยินว่ามึงแต่งตัวดีนะ
หูหาเรื่องเหรอ อุ้ย
ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับการซักผ้า
อ่า
ทำอะไรต่อเดี๋ยวว่า
พักผ่อนพักผ่อน
เย้
ประมาณนี้
ทำอะไร
กินไง
กินข้าวกันเถอะ
กินอะไร
หน้าปากซอย
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เย็นตาโฟต้มยำเกี๊ยวปลา ป้ากินข้าวเย็น คนดูเห็นขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งวันเนี่ยไอ้เหี้ย
จริงเหรอเออไปซักผ้าเอ่ยไปกินข้าวเอ่ยกินข้าวอีกแล้วเนี่ย
กินข้าวอีกแล้ววับวับไปเถอะวับวับไป โอ้โคตรเอา โคตรเอา มันน่าอร่อยแบบสัสๆอ่ะไอเจนสั่งอะไรคราวนี้
วันนี้ผมกินผัดไทย
ผัดไทย เดี๋ยวบอกท่านผู้ดูก่อนว่าสองสาวนั้นไปดูหนังงานเออที่ฟิลก็เลยไม่ได้กินข้าวแลงด้วยกัน ปกติก็ไม่ค่อยได้กินด้วยกันอยู่แล้วแบบมันแล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าเราจะกินอะไรหรือว่าใครอยากกินอะไรในมื้อนั้นดีกว่า ไม่ได้กินพร้อมกันหมดตลอดเวลาไอเจมเมื่อก่อนที่จะชวนมากินข้าวที่เราพักช่วงพักเมื่อกี้กูได้อัดเพลงแล้ว หักเจ้าร้าย หักเจ้าร้ายบนเสื้อให้สอกเพลงกูเองอย่ามาเปิดแล้วก็
กินข้าวแล้วก็ฟังเพลงไปด้วย
<laughs> คนดูจะได้แบบว่าเพลินๆเพลินๆอ่ะถือว่ากินข้าวด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนสักสามนาที
นาทีเลยเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้นโอเคครับบนเสื้อให้สอกสามสี่
หากเจ้าหลายบ่เชื่อให้ซออ้ายมีสังแต่อยากพอหน้านาง อ้ายมีเงินสำพอเรียนใส่ หากมีแต่โตกับใจพอได้เว้ากับแม่ หัวให้ซ้ำขอรอแต่ใจอ้ายใหญ่พะโลพะงาน บอกเคยเฮ็ดให้ไผต้องมานั่งไห้ แต่หากอยากได้เจ้ามาเป็นดองหากแกน หากเจ้าหลายบ่เชื่อให้โซ อ้ายผู้นี้ที่รอมาโดน ขันเจ้าบ่เสียไปสอที่บ้านเมืองเพียง ขันเขาบ่ฟัง ให้ไปสอบแม่ออกอยู่วัด ให้ไปถามเพิ่นเบิ่งเอาโลด ไปถาม สิได้ฮู้ว่าอ้ายน่ะมันฮักเจ้าส่ำใด ฮักไผก็บ่ท้อ ไปถามเอาเลยถามใครก็ได้แถวนี้พี่บอกหมดบอกจดจนหมดปลอกไม่หยอกหรอกเพราะว่าพี่เปล่าปด บอกเขาไปจนทั่วทุกที่ก็เพราะรักเธอจนเก็บไม่กดก็ไปถามเขาเอาเลยสิ ก็คนมันหักจนเก็บไว้อยู่ cause you shine bright like a full moon so you can ask anyone around so them all cause I be proud. Oh บอกเคยเฮ็ดให้ไผต้องมานั่งไห้ แต่หากอยากได้เจ้ามาเป็นดองหากแกน หากเจ้าหลายบ่เชื่อให้สอบอ้ายผู้นี้ที่รอมาโดน ขันเจ้าบ่เสียไปสอที่บ้านเบิ่งเพีย ง คันเขาว่าฟัง ให้ไปสอบแม่ออกอยู่วัด ให้ไปถามเบิ่งเบิ่งเอาโลดไปถาม สิได้ฮู้ว่าอายนะมันฮักเจ้าส่ำใด ฮักไผก็บ่ทอ สิได้ฮู้ว่าอายนะมัน ฮักเจ้า ฮักไผก็บ่ ทอ โอเคครับทุกคนกลับมาถึงออฟฟิศอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจมส์
อ้าวเหรออาบน้ำแล้วเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยอาบแบบโคตรประหยัดน้ำไม่ไหลอีกแก
น้ำไม่ไหล
อย่างน้อยก็ได้น้ำที่อองตองอันนี้ไว้
อะไรสักศอกไว้
อันนี้คืออันนี้คือก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำ
วึบเปิดก๊อกน้ำใส่ถังไว้
อ๋อเป็นตัวย่อกัน
ใช่บางทีไม่ต้องพูดก็เข้าใจแล้วไอ้เจมส์ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่แหละหนึ่งวันของผมครับทุกคน เป็นหนึ่งวันที่ยาวนานใช่ปะล่ะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรทำอะเจมส์เหนื่อยพอสมควรเลยเอาจริงๆ
ทำอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรบ้าง
หลายอย่างมากเริ่มต้นด้วยการร้องเพลงหากเราต้องจากกัน จากกันด้วยเหตุใดแล้วตัดภาพปุ๊บไปสั่งตำกล้วยกิน <laughs> สั่งตำกล้วยเสร็จปุ๊บกลับมาออฟฟิศข้าวยังไม่ได้กินก็เลยไปกินข้าวที่ริมน้ำกับมึงไง
อ่า
ซักข้าวที่ริมน้ำเสร็จปุ๊บเราไปไหนกันต่อซักผ้าแล้วก็ไปกินปกติกินกาแฟทุกวันใช่ปะวันนี้กินนมชมพู
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่รู้อยากกินอะไรหวานๆแล้วแม่งก็หวานจริงหวานแบบรับไม่ได้อะหวานแบบเจ็บหัวใจอะไอ้เหี้ย อย่าเผลอดูดไปแล้วเป็นแผลแล้วกันไอ้เหี้ยแผลติดเชื้อหวานจัด
หวานรับไม่ไหว
เออเสร็จก็ซักผ้ากลับมาพับพงผ้าแล้วก็พักผ่อนก็ไปกินข้าวกับมึงอะความจริงก็ไม่มีอะไรทำเลยนะทุกคนจริงๆไม่มีอะไรทำเลยจริงๆนะมันประมาณนี้แหละทุกคนก็สรุปให้ฟังเฉยๆแต่ก็ไม่รู้จะสรุปทำไมนะก็อยากจะพูดให้ฟังเฉยๆแหละ
อ่าชอบอะไรที่สุดวันนี้
ชอบอะไรมากที่สุดเหรอ ก็คงจะเป็น ตำกล้วยถือว่าเป็นตำกล้วยแล้วกันมัน complete ดีคือตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บอยากกินอะไรแบบเหมือน feel คนท้องอะอยากกินอะไรแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆนัวๆอะไรอย่างเงี้ยถือว่า complete
complete complete
มีเสื้อเทปจานขงจื๊อสโตร์ครับทุกคน สั่งได้นะครับผมที่เพจขงจื๊อสโตร์นะครับผมแล้วก็แก้วเยติเก็บความเย็นได้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง
อ่า โอเค
แก้วเยติเก็บความเย็นได้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงอะไรถูกแล้วอุ้ยวันนี้ลืมเล่นมุกไปได้ไง ก็ขอบคุณชาวโขงทุกคนนะครับผมที่ดูมาจนถึงแบบว่าทุกวันนี้ดูกันมาติดตามกันมาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นรายการหรือเป็น vlog เนาะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาเสมอก่อนที่ก่อนที่ รักนะ รักนะ ใครที่ไหม รักที่สุดเลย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  รักนะ อีกทีไหม มามามากอดกัน รักนะรักคนดูนะ กูว่า
ลงทำอะไร
กูก่อนคนดูก็อยู่ไม่ต้องมายุ่งกับกูโอ้โหบ้าบอ
โอ้ยกอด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 
อย่า อย่า อย่า
กอดมันก็ไม่ได้
คนดูกูกูห่วง
เขาก็ดูผมเหมือนกัน
มาเอาดูมึงได้ยังไงคนดูของกู
เขาก็เห็นผม
อ๋อเอานิดนึงนิดนึง
นิดนึงนะ โอ้รักกันนะรักกันนะรักกัน
โอเคไอ้เจ๊เอากับคนดูหน่อย
อ๋อมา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 
โอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
เขาเห็นหลังกล้องนะ
เราเราทำอะไรกันไม่รู้อ่ะ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยโอเคโอเควันนี้เจอกันคลิปต่อไปคอมเมนต์ได้เยอะผมรักทุกคนรักมากคิดถึงมากไป